สวัสดีครับสวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนี่นะในชุดรอบเช้านะครับก็ราคาเริ่มต้นเบาๆอีกเช่นเคยครับพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยพร้อมส่งครับพี่เดี๋ยวพี่ๆลองคัดและลองเลือกรับชมดูนะพี่นะครับถูกใจองค์ไหนพี่โทรหาผมได้เลยนะครับโทรเน้นย้ำนะพี่นะโทรจะไวกว่าช่วงเช้าอาจจะติดภารกิจขับรถนะครับเน้นย้ำนะพี่นะใช้คำว่าโทรนะครับมาไปเลยแล้วกันพี่นะครับก็เช้าเช้านี้นะครับน่าเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะครับมีอะไรพี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับเริ่มต้นรายการแรก รายการแรกนะครับเอาเป็นนี่เลยพี่นะพระมาคู่เลยนะครับเป็นวัดพระกับ อาจจะเป็นของ เอเป็นวัดอะไรเนี่ยพี่นะครับเป็นวัดพระนะพี่นะวัดพระกับพระปิตาพี่น้ำเนื้อเดียวกันเลยนะครับโซนเนื้อเดียวกันเลยนะ อยู่ในซองเดียวกันนะพี่ เอาสามร้อยนะครับให้ทั้งคู่ไปเลยเอาไปสามร้อยบาทนะพี่นะถุงนี้นะนะครับเราก็องค์นี้ครับพี่นะครับเอ่อจุฬามณีนะพี่นะนะครับฤาษีหลังนาง นะวัดจุฬามณีครับพี่แนวฤาษีหลังนาง นี่เนื้อดูง่ายพี่นะครับเนื้อออกโซนแบบเนื้อดินแบบหยาบๆนิดๆนะครับนะพิมพ์ทรงสวยคมชัดลึก สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยนะครับไปต่อครับพี่นะครับปู่ฤาษี นะครับองค์นี้เป็นฤาษีสายใต้แน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่นะครับฤาษีเอ่อน่าจะเป็นฤาษีนครพี่ นะครับดอกจันเดิมๆ เห็นไหมพี่นะครับดอกจันเดิมๆ เอา สามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับ เอ่อองค์นี้ด้วยนะขออนุญาตเรียกว่าหลวงปู่นาคแล้วกันนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังครับพี่ สมเด็จหลวงปู่นาคครับพี่นะครับเนื้อขาวเนื้อสวยเลย ก็พระแท้ๆนี่แหละพี่นะครับแต่แค่ว่าบางอย่างอย่างเงี้ยพี่นะครับเอ่อความรู้เราไม่เพียงพอนะครับต้องอาศัยพี่ๆสมาชิกนะครับนะร่วมกันตัดสินใจ สามร้อยบาทนะครับรัวสามร้อยเลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระปิตาครับพี่นะครับหลวงพ่อทองอันนี้พระแท้ดูง่ายนะ พระปิตาหลวงพ่อทองวัดราชโยธา นะครับพระแท้มวลสารจัดจ้านนะครับดูง่ายสบายตาครับพี่ พระปิตาหลวงพ่อทองวัดราชโยธา สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนะพี่นะนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เลยนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่นะครับพิมพ์สมาธิลงรักนะครับ หลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วพิมพ์สมาธิลงรัก สามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับว่านเก้าเจ็ดนะพี่นะนะครับว่านเก้าเจ็ดครับพี่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน น่าจะเป็นพิมพ์กลางพี่ นะครับน่าจะเป็นพิมพ์กลางพี่นะเนื้อว่านเก้าเจ็ดนะครับสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็รูปหล่อ นะครับองค์นี้เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อแจงครับพี่นะหลวงพ่อแจงพิษณุโลกนะครับรอยจานยังมีอยู่เลยพี่ไหมน่าจะเป็นจานอุนะ นะครับหลวงพ่อแจงพิษณุโลก ดูง่ายสบายตาครับพี่นะครับพี่พี่จ๋าดูง่ายสบายตาครับพี่ สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่ อันนี้จะเป็นถ้าพูดถึงหลักความเป็นจริงนะองค์นี้เป็นของเอ่อห้วยเขนนะครับเป็นพระเนื้อดินครับพี่นะครับห้วยเขนห้วยเขนเอา สามร้อยบาทนะครับห้วยเขนนะสามร้อยบาทนะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่ นะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าพี่องค์นี้วัดระฆังนะพี่นะนะโซนเนื้อตุ๊บตับ เห็นไหมค่าแป้งเดิมๆแล้วพระอยู่ในฟอร์มอย่างสวยเลยพี่ไม่ได้แกะออกนะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ไม่ได้แกะออกเลยพี่ พระสวยมาก นะครับขอขอกล่าวขอเอ่ยตรงนี้เลยว่าพระสวยมาก นะครับมวลสารแบบเป็นเม็ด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 เลยพี่ เอา สามร้อยบาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่นะองค์นี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายสี่ชายหรือห้าชายห้าชายดิ โอ้เนื้อเนื้อแบบนี้เนื้อหล่อโบราณครับพี่นะครับห้าชายนะห้าชายหล่อโบราณแบบเขาเรียกอะไรหล่อโบราณแบบเก่าถึงยุคอ่ะ นี่ครับห้าชายนะ ห้าชายเอาสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับประทุมมาศ นะครับประทุมมาศนี่ไม่ใช่เนื้อธรรมดาครับพี่พี่ดูเนื้อชิ้นประทุมมาศองค์นี้เนี่ย โอ้ราคาเขย่าจิตเขย่าหัวใจเหลือเกินนะพี่นันในช่วงรอบเช้า ประทุมมาศเอา สามร้อยบาท นะครับประทุมมาศนะสามร้อย อันนี้หลวงพ่อขันนะพี่นะครับหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบพี่พิมพ์แซยิดพิมพ์เข้าไปดูได้เลยพี่นะเนื้อดินแซยิดหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบขึ้นพิมพ์นี้แน่นอน นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพระแท้ด้วย นะครับซื้อมาเกินราคานี้ด้วยเอาสามร้อยมานะครับรอบเช้าก็พี่หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับองค์นี้จะฝังอยู่ในไม้ นะครับ องค์นี้นะพี่นะนะครับจะฝังอยู่ในไม้นะครับโอ้โหจัดว่าเด็ดสุดๆพี่ ได้เดิมด้วย สามร้อยบาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่านี่เลยพี่นะหลวงปู่ทวดนะมีอยู่สององค์นะครับ โอ้โหพี่ศูนย์สามนะครับ สิทธิ์แซ่แต้นะครับปีศูนย์สามพี่เป็นปีที่ลึกและน่าศึกษาและน่าสะสมครับพี่นะครับเป็นขนาดเท่ากับเอ่อเม็ดแตงนะครับมีสององค์องค์ละห้าร้อยนะครับองค์ละห้าร้อยครับพี่นะเท่าเม็ดแตงเลยนะครับดูง่ายดีพี่นะมีสีทองกับสีดำ นะครับเออมีทองกับสีดำครับพี่อ่ะไปองค์ละห้าร้อยบาทนะครับองค์ละห้าร้อยบาทนะครับนี่ครับพี่นะครับลูกอม โอ้โหลูกนี้เด็ดจริงพี่มีรอยจานมือด้วย นะครับลูกนี้เด็ดจริงนะมีร่องรอยการจานมือด้วยพี่เห็นไหม เห็นรอยจานไหมพี่นะรอยจานมือนะ นี่รอยจานมือเนี่ย เออเมกสิทธิ์นะครับไม่ใช่แบบ หาได้ง่ายนะเอาห้าร้อยพี่นะเมกสิทธิ์นะครับหลวงพ่อทับว้านง นะลูกอมว้านงไม่ใช่หาได้ง่ายนะพี่นะครับแล้วก็บางกระทิงครับพี่ เนื้อสวยจริงนะครับบางกระทิงองค์นี้นะ นะครับหลวงพ่อโตบางกระทิงเอา สามร้อยบาทนะครับเป็นพระที่แบบว่าฟอร์มเดิมพี่ปางมันวิชัยไหม ไม่ใช่พระแบบไปแกล้งเก่าอะไรนะอันนี้เขาเก่าจริงพี่ราคาหลุดด้วยเนี่ยสามร้อยแบ่งให้ นะครับสามร้อยแบ่งให้ครับพี่ นะครับแล้วก็พระชัยนี่ดูพระชัยองค์นี้เนี่ย เขาเรียกว่าเนื้อกลับดำไปแล้วนะครับเป็นพระชัยครับพี่วัดสุทัศน์ เอาสามร้อย อันนี้เป็นลีลาครับพี่ นะครับเป็นลีลาของชัยนาท นี่พี่ดูเนื้อเนี่ย ลีลาของชัยนาทนะ เอาสามร้อย นะครับพระดีๆทางเรารอบเช้าทางเราจัดให้ในราคาที่เบามากนะนะครับในราคาที่เบามากนะพี่นะเนี่ยอย่างเช่นองค์เนี้ยพี่เนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับหนึกนุ่มเลยนะครับไม่ใช่เนื้อแบบว่ากระด้างกระด้างนะกระด้างเราไม่เอาอยู่แล้วพี่นะครับกระด้างเราไม่เอาอยู่แล้วองค์นี้มีร่องรอยแอนด้วยแอนบิด นะครับเป็นเป็นธรรมชาตินะครับแล้วด้านหลังก็จะมีเป็นหนังสือจีนนะ สามร้อยบาทนะครับน่าน่าศึกษาดิพี่พระเขาแอนบิด สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นันนะครับเป็น โอ้โหลพบุรีพี่นะครับดูง่ายและพี่ได้เดิมเลยพี่นะลพบุรี เห็นไหมดูง่ายและพี่ได้เดิมเลยนะ เนี่ยเอา สามร้อยบาทนะครับดูง่ายแล้วพี่ได้เดิมพี่เอาไปสามร้อย อ่าห่มคุม นี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ห่มคุมครับพี่ดูเนี่ย นะครับองค์นี้นะห่มคุมเอาสามร้อย คือราคาต่อละองค์นะพี่นะในรอบเช้าพี่ดูเลยสามร้อยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็นี่เป็นพระสมเด็จนะดูเนี่ย เป็นสมเด็จเนื้อผงใบลานครับพี่เนี่ยเป็นพระสมเด็จเนื้อผงใบลานนะ ได้อย่างคืออะไรรู้ไหมนี่ดูยันเนี่ย น่าจะเป็นของเจ้าคุณนอด้วยพี่นะคุ้นๆใช่ไหมเนี่ยยันเนี่ยคล้ายของเจ้าคุณนอเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงนะเอาสามร้อยแล้วกันนะครับเออราคาตั้งต้นนะครับเหมือนเป็นราคาตั้งต้นไปก่อนนะครับเออหลุดหลุดรั่วๆก็แบ่งกันไปนะครับไม่เป็นไร นี่ทองแดงเถื่อนเลย เห็นไหมเนี่ยดูเนี่ย เอาสามร้อยนะครับน่าจะเป็นปิดตานครนะ สามร้อยบาทนะครับโอ้ยนี่รวยอย่างเดียวพี่นะครับเออรวยอย่างเดียวไม่เหลียวแลใครเลย นะครับแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะวัดสะพานสูงนะครับแต่ด้านหลังเขาตอกไว้ว่าเนี่ย เอ่องานผูกทัศสีมาครับพี่แนววัด วัดอะไรนะ วัดลำโพเหรอปีห้าเก้าอ่ะ ผมก็ไม่รู้ที่ไหนนะเอาสามร้อยปู่เอี่ยมนะครับแต่รู้ว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมอ่ะ สามร้อยบาทนะครับแล้วก็เหรียญนี้ครับพี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแหวนพี่นะหลวงปู่แหวนนั่นแหละนะครับเป็นเหรียญรุ่นพิเศษ เหรียญรุ่นพิเศษ สามร้อยนะครับสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทก็วัดเกตนะครับอันนี้จะเป็นวัดเกตผมดูแล้วน่าจะเป็นทางโซนของโพเกียบหรือเปล่า นะครับน่าจะเป็นทางโซนของโพเกียบหรือเปล่าพี่ วัดเกตนะดูอกดิ ดูอกดูคาบ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นของโพเกียบนะเอา เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับน่าจะเป็นทางโซนนั้นนะครับโซนของโพเกียบสามร้อย แหวกม่านครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นแหวกม่านของหลวงพ่อกลวยไหม ผมรัวราคาแบบราคาเบามากพี่นะหลังรูปเหมือนนะดูดิ เอาราคาเบาๆเลยนะสามร้อย เนี่ยพี่นะครับ คือเป็นสมเด็จแหวกม่านหลังรูปเหมือน สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทพระปิตาครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระปิตาอ่ายันยุ่งไหม นี่ เนื้อสำริดยันยุ่ง เห็นไหมพี่พี่จ๋าเนื้อสำริดนะยันยุ่ง เอา สามร้อยบาท นะครับ สามร้อยบาทนะพี่นะนะครับไปต่อ เอ่อสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะสำหรับองค์นี้จะเป็นพระ เอ่อจัดว่าเป็นพระบางขุนพรหมนะพิมพ์ใหญ่ ดูคาบกรุด้วยพี่ เห็นไหม เป็นพิมพ์ใหญ่ คาบกรุเดิม สามร้อยบาทนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็หลวงพ่อองค์นี้พี่นะหลวงพ่อเอ่อหลวงพ่อพิบูลนะครับบล็อกนี้เป็นบล็อกที่มีเม็ดผดนะนะครับที่พื้นผิวเหรียญ บล็อกนี้เป็นบล็อกที่มีเม็ดผดที่พื้นผิวเหรียญครับพี่ เอาสามร้อยนะครับหลวงพ่อพิบูลสามร้อยบาทนะครับเอ่อพระกิ่งครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นพระกิ่งออก เขาเรียกอะไรนะหลวงพ่อหลวงพ่อจาดครับพี่นะออกบางหอย เนี่ยออกบางหอยพี่อันนี้ได้เดิมเลยได้เดิมได้ดูง่ายบางหอย สามร้อย นะครับไม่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 ซีเรียสแล้วนะพี่นะราคานี้เลยนะครับสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้เป็นพระปิตานะครับอุขึ้นเถาะลงนะครับหลวงพ่อทองวัดราชโยธา พระปิตานะอุขึ้นเถาะลง นะครับหลวงพ่อทองวัดราชโยธาพี่ สามร้อย นะครับอุขึ้นเถาะลงนะสามร้อยไหมผมรัวให้เลยพี่นะครับเออผมรัวให้เลยจริงๆนี่อีกองค์นึงพี่นะครับอันนี้เป็นหลวงปู่โตะนะ นี่วัดประดู่ฉิมพีนะครับเหรียญแบบว่าเหรียญช้ำๆหน่อยแต่แบบโอ้โหพี่เอ้ยจี๊ดจ๊าดนะครับเออพี่พี่เอ้ยจี๊ดจ๊าดนะครับเหรียญนี้นะ เอ่อปีหนึ่งแปดนะครับหลังพัดคาบตะกันเดิมๆเลยพี่ สามร้อย นะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อเซ้งวัดแหลมทรายใช่ไหม ได้ใช่ไหมพี่พ่อเส้งแหลมทรายไหมเอาสามร้อยนี่นี่ไงผมรัวให้หมดแต่เช้าเนี้ยนะครับแล้วก็องค์นี้พี่ นี่ครับองค์นี้จะเป็นพระยอดธงครับพี่นะอยุธยา นะครับเนื้อแดงเลยอยุธยาครับพี่ เอาไปอีกสามร้อยนะครับยอดธงอยุธยานะครับไม่ได้รู้ไปดิพี่พระถึงยุคอะนะครับพระถึงยุคแบบนี้นะไม่ได้รู้ไปนะครับคูสลอดนี่ครับพี่ นะครับกรุคูสลอดโอ้โหคาบจับอย่างกับบังขุนพรม นะครับคาบจับอย่างกับบังขุนพรมครับพี่ เห็นไหมโอ้โหปึกปัก นะครับอ่ะปึกปักเอาสามร้อยคูสลอด นะครับคูสลอดสามร้อยบาทนะครับพระปิตาครับพี่น้ำเนื้อสำริด เห็นไหมพระปิตาเนื้อสำริดนะ เนี่ยพี่นะพระปิตาเนี่ย เห็นไหมเก่าเดิมและธรรมชาติ เอา พระปิตาเนื้อสำริดเอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาทนะครับพระปิตาเนื้อเมฆพัดครับพี่ นะครับองค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับองค์นี้เก่าจริงพี่ดูดิ เนี่ยเมฆพัดเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นวัดบ้านยางแน่นอนนะพี่นะอาจจะเป็นหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยางหรือเปล่า เป็นพิมพ์หูก็ตายอ่ะ เอา สามร้อย สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่น้ำสังกระจายพระดิษปากสะ นี่ครับพี่น้ำสังกระจายพระจันดิษปากสะนะ เอาห้าร้อยบาท นะครับเอาห้าร้อยครับพี่น้ำสังกระจายแล้วก็องค์นี้ อันนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่ นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เอาสวยอ่ะเห็นไหมหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอ่ะพี่ ธรรมชาตินะครับรอยช่อเดิม สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทจัดไปครับพี่นะครับอ่าสามร้อยบาทจัดไปครับพี่นะครับโอ้ยสิ่งที่ไหนไม่รู้พี่ไปแกะออกจากกรอบดูดินะยางยังติดอยู่เลยนะเห็นไหมแกะออกมาจากกรอบพี่ไม่รู้สิ่งที่ไหนนะเนี่ย มีการลงทองไว้ด้วยพี่เดี๋ยวผมเลยแกะให้ดู นะครับได้มารอบเช้านะเอาไปสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับใครรู้ว่าสิ่งที่ไหนนะนี่รอยแกะออกจากกรอบยังอยู่เลยพี่นะครับแกะให้ดูไง สามร้อยพอ นะครับสามร้อยบาทนะครับเราก็องค์นี้พี่จอบนะครับจอบหลวงพ่อเพชร โอ้โหจอบจี๊ดจอบจ้าดดูดิไหมหลวงพ่อเพชรพิจิตรครับพี่ อย่างกับหลวงพ่อเงินบางคานดูดิเห็นไหม เอาสามร้อย รัวสามร้อยให้เลยนะครับผมผมนี่ไม่มีกั๊กครับพี่จัดให้ตลอดนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จที่ลอกลักออกนะนะครับเนื้อสวยมากครับพี่นะครับเนื้อโซนนี้พี่ดูรักคาบรักเลยเห็นไหมรักเก่ารักรักเก่ารักแก่รักแห้งรักเดิมและรักธรรมชาติ นะครับด้วยการลอกล่อนของเขานะครับว่าเป็นธรรมชาติแบบนี้อยู่แล้วเนาะเอ่อด้านหลังนะด้านหลังก็จะมีเอ่อรอยรอยรูพุนบ้างนะพี่นะมันเป็นรอยธรรมชาติของเขาพี่ธรรมชาติขององค์พระองค์นี้นะ เอาห้าร้อย นะครับห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อโม นะครับรูปหล่อหลวงพ่อโมครับพี่นะครับนี่คือสุดยอดตำนานนะพี่นะนะพระเอ่อ ตะกรุดตำนานเลยดีกว่านะต้องใช้ว่าตะกรุดมหากาพย์เจ็ดนิ้วของท่านของท่านนะพี่นะนะครับนั้นโด่งดังไปทั่วประเทศนะครับหลวงพ่อโมวัดจันทนารามหรือเรียกว่าวัดห้วยกดนะครับ คนละแวกแถวนี้รู้จักกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อออก อะไรนะนับออกรายการหลายๆรายการนะนะครับลองเข้าไปรับชมดูได้พี่นะครับสุดยอดเลยล่ะพุทธคุณนี่ไว้ใจได้เลย องค์นี้เอาห้าร้อย นะครับห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่พุทโธน้อย นี่พุทโธน้อยครับพี่คุณแม่บุญเรือน สามร้อยนะครับพุทโธน้อย สมเด็จวัดระฆังครับพี่นี่ครับสำหรับสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะดีพี่ดูเนื้อเนี่ย แกตั้งอิ้วหน่อยนะพี่นะอาจจะมีร้าวมีลั่นนะครับอาอาจจะมีร้าวมีรั่นครับพี่นะครับพระธรรมชาตินะครับอ่าพระธรรมชาติเดี๋ยวพี่ดูเดี๋ยวไหม เอาดูมวลสารดูรอยร้าวรอยลั่นได้เลย เห็นไหมดูมวลสารดูรอยร้าวรอยลั่นได้นะครับของบางอย่างพี่เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะพี่นะเชียร์ไร่โดจีนพิมพ์แต่งนะครับองค์นี้เขาเรียกว่าแต่งเขาได้ช่างชาวบ้านแต่งนะครับอาจจะไม่สวยก็แต่งกันนะครับดีดูเดี๋ยวแล้วพิมพ์แบบนี้ไม่มีเอามาแต่งขายทั่วๆไปไม่มีนะครับ ไปเดินดูซื้อได้นะครับไปเดินหาดูได้ นะครับพิมพ์แบบนี้ไม่มีออกมาแต่งแบบทั่วๆไปครับ ทั่วไปจะแต่งสวย อันนี้ฝีมือได้เป็นช่างชาวบ้านนะพี่ดูเลยดูรอยแต่งแทงแล้วแต่เราจะแทงนะครับ เอาเก้าร้อย เก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อปานครับพี่นะครับเป็นคุดปีกแข็งนะครับเนื้อละเอียดเลยพี่ดินกรองต้องตาตึงนะครับเนื้อละเอียดยิบเลย นี่พี่ดูด้านด้านหลังเนี่ย เขาเรียกรอยธรรมชาตินะพี่ดูด้านหลังเนี่ย เอา เอาสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อจง นะครับหล่อโบราณเนี่ยพี่หลวงพ่อจงนะพี่นะตอกด้วยนะ นี่ครับ หลวงพ่อจงเอา เอาไปห้าร้อยบาทนะครับพี่นะหลวงพ่อจง หลวงพ่อเงินครับพี่นะครับอันนี้ออกขันลงหินเลยพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับองค์นี้ออกขันลงหินเลยนะครับสวยมาก สวยและธรรมชาตินะครับนี่คือหลวงพ่อเงินครับพี่พิมพ์ขี้ตานะครับเป็นพระที่น่าแขวนและน่าใช้ครับพี่ เอาเก้าร้อยบาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับถ้ากระดานนะครับองค์นี้เนื้อตะกั่วสีแดงตัวจริงครับพี่ เนื้อตะกั่วสีแดงแบบจริงๆครับพี่นะครับเขาจะแดงออกมาจากในเนื้อพระนะพี่นะแดงเป็นเม็ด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 ออกมาไม่ใช่แดงแบบเคลือบ อันนี้เขาจะแดงเป็นเม็ดออกมาครับพี่นะครับดูโดยรวมแล้วมีเสน่ห์นะครับสำหรับองค์นี้นะเอาห้าร้อยบาทนะครับท่ากระดาน ท้ายย่าน นี่ก็สวยจริงนะสำหรับท้ายย่านนะ นี่ครับพี่นะครับโอ้โหพี่พระปิตาที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับกรุไทยยาน เอาห้าร้อยบาทนะครับกุไทยานนะครับกุไทยานแล้วก็มีองค์นี้พี่องค์คต อันนี้เป็นอะไรแกะเนี่ยมีรอยจานด้านล่างด้วย นะครับสำหรับองค์คตองค์นี้นะมีมีเขามีอะไรแกะเนี่ยเหมือนจะเป็นงอไหม แล้วมีรอยจานล่างนะเอาห้าร้อย นี่สั้นๆนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นแช่น้ำมนต์นะพี่นะหลวงปู่โตะนะครับสมเด็จหูเอ่อสมเด็จก้างปลาไหมเนี่ยหูเป็นแบบเนี้ย เนี่ย สวยนะ เห็นไหมสวยแล้วธรรมชาติดี เอาห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการสุดท้ายรายท้ายสุดครับพี่นะครับจอบหลวงพ่อเงินบางคานครับพี่จอบเล็กนะพี่นะเปียกทองเจ้าของเดิมไปชุบทองครับพี่นี่เป็นกรอบนาคนะครับกรอบนาคนะพี่ไม่ใช่กรอบทองแดงนะกรอบนาคเก่า เอา เก้าร้อยบาทนะพี่นะจอบเล็กหลวงพ่อเงินบางคานครับพี่ชุบเปียกทองนะ แล้วก็กรอบนาคเอาเก้าร้อยนะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่น่าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ